ตาม
อันนี้คอยว่าท่านไปหาข้าเจ้าเขาเดี๋ยวเอาตัวได้มาว่ากันมัน
ล่าง เอางวดที่แล้วได้ล่างเนาะปูกับว่าล่างเมื่อหนึ่งกับห้าออกหนึ่งหกซ้ำ
อ่า อ่า อ่า
อุ้ย
เลขวิ่งติ
มันเล็กลิสีเรามาหาอยู่หรอกยัง
เพิ่นมาหาไปปูมันนี่
มาหาไป
ก็บอกว่ามันไกลๆมือกันมัน
ใกล้ใกล้มือ
ติ
อืม
จะเลียนมืออีกระวังเด้อ
ฮะ
มันจะเข้าว่าน
เออเขาเลื่อนอีกแล้วเออเป็นมื้อนั้นปู่บอกว่าเขาเลื่อนอีหลีอ่ะ
โอ้ อ่าออกคนละมือติ
จำได้แล้ว
มือมันนี่สิบเจ็ดเดี๋ยวมันสิบหกก็เข้าไง
อ่าวันนี้
อีกละบัดเนี่ย
วันที่สิบเจ็ดมกราคม
เออ
นะพี่น้องเนาะมาตามปู่เขียนดิน
อืม
อ่ามาตามแนวทางให้กับ เอฟ ซี เพิ่น
ผู้ใดที่
เป็นได้
เอาตัวเดียวไปก้อนน่ะเจ็ดตัวเดียวไปก้อนน่ะ
ติดตาม โอ้
แต่กี่เจ็ดนั่งเท่านั้นล่ะ
เอา
เดี๋ยวค่อยมาจับคู่อ่ะปู่
ตัวเดียวเจ็ดบ่ปู
มันว่าแน่ใจมันสีนี่
ฮะ
อันหนึ่งเจ็ดสามนั่นไปหมุนเอาเอาง่ายๆรถ
อืม
โอ้ฝันบ่ปู
มันว่าฝันละคันเจ็ดน้ำมันคนตายอยู่ละ
ฮะ
อ๋อปู่ก็เฮ็ดเป็นบ่โอ
เลข้ เลขขันน้ำมนต์
เนี่ยผู้พาผู้
ค่ะ
ผู้เพิ่นเคยเฮ็ด
แล้วก็บ่เคยแล้วก็คือกันนี่ล่ะเขาบอกเอื้อนไปบอกว่าโอ้ยเลขกันนี่เลขขันงามๆเลย
อ่ะ ติโอ้
ที่แรกมันเป็นศูนย์กัน
ฮะ
โอ้ตัวที่หนึ่งศูนย์ค่ะปู่
ขึ้นแรกกัน
โอ้ขึ้นแรกเป็นศูนย์
อ๋อขึ้นแรก
มันเลขคือศูนย์งามสุด
อ่ะโอ้สวดอัน
มือมือที่สองกันผู้อันเล่าเลขคือสามงามตัวสั่น
เออคืนที่สอง
เป็นสอง
โอ้ขึ้นละ
ได้ตัวเดียว
ขึ้นละตัว
เอาเจ็ดสูมือมันก็เปลี่ยนเลย
โอ้
ขึ้นที่แรกศูนย์
อ่ะ
ขึ้นที่สองสาม
อ่ะคืนที่สามเนี่ยปู
ขึ้นสามเลยงานแล้วเนาะสวดสองขึ้นเลย
สวดสองคืน
คือเท่านั้น
เอ้าได้ศูนย์สาม
อืมสอง
มันบ่ศูนย์สามแล้วข่อยเห็นขึ้นแรกถึงเอาเลขศูนย์คืองามแท้นั่น
อ่ะ
เวียนขึ้นที่สองพูนเล่านั่งอยู่ไกลเล่าว่านั่นไม่ว่าก็เลขสามนะงามๆว่าซั่น
อ่ะอ่ะ
โอ้ซับนิ่งเด็กก็บ่มี
นั่นแหละ
แต่ว่าซุ่มโยมเห็นคือปู่อยู่บ่
โอ้ยมันจะได้เห็นผู้สิ้นมันก็แตกมันตัวนะ
โอ
พระสิ้น
้ปูสวดที่แรกจะเห็นเลยเดี๋ยวนั้น
ตะกี้มันแม่นว่าถ้าข่อยบอกไม่ไม่ตะกวนพุ่นไ
ค่ะ
อ่ะ
อืม
ปเฮ็ดจังซี่แม่น
แม่นเลย
พระเจ้าเสียหมดบ้านเด้
ค่ะ
โอ้ขึ้นไปสุ
ข่อยบอกแล้วข่อยไปเสยแล้วเด้
อ่า
บัดนี้ข่อยหลังมันนี่บ่ใครนั่นบ่ใครหัวซ่าเลขนะ
อ่าแต่ว่ากลับไป
แต่ซื้อรถมานี่ล่ะบ่สนใจเลขเด้อ
อ่า
พอได้ไปได้มานี่ติปู่
โอ้
ตะกี้บ่มีหยังเด้
อืม
รถก็บ่มีหยังก็บ่มี
อ่า
สำรอก็สำรอมักเลขซะแล้ว
เอ้า อันได้ก็ที่ว่าได้ศูนย์สามแต่ว่าที่ให้เจ็ดสามปู
อืมอ่าได้เก็บปู่
นะ
ปูที่ว่าเจ็ดสาม
โอ้ยนี่เว้าสู่ฟังกันในขันน้ำมนต์นี่
อ่ะตั้งหัก
อันเจ็ดอัน หนึ่งเจ็ดสามเอาไปหมุนเอาตัวลอกเบิ่งเงินตัวมัน
หือ
พอท่านในใกล้ยังเม็ดนะ
หนึ่งเจ็ดสามมาปู่
หนึ่งเจ็ดสาม
เนี่ย
บ้านนี่ได้สามตัวแล้วบ้านนี่
เอาไปหมุนเอาไปใส่มันจะเข้าว่า ถ้าขันน้ำมนต์ศูนย์สาม
โอ้
โอ้
ขันน้ำมนต์ศูนย์สาม
สาธุสาธุ
ตะกี้ขั้นว่ามันมีงานจังสี่เฮ็ดน้ำเลยว่ามันจับว่างมันบ่
แต่ก่อน
น่า
แต่เดี๋ยวนี้
โอ้โห
มันกินเท่ามันบริยูน้ำเลขเดี๋ยวเนี่ยแต่ก่อนมันอยู่น้ำเลข
อ่า
โอ
มันเรียน้เลข
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้มันอยู่น้ำรถเกี่ย
โอ้ห่วงแต่น้ำรถซ่อมตารถ
กับมันจะไปหันไปนี้ว่าได้
เออเออเออเพราะว่าผ้าไปเนาะ
ก็ไม่ได้อยู่ด้วยมันบ่มีใส่ไปก็ไป เล่นนี่หันหรอกื
อ มเอาพี่น้อง
ก็ไป เมียนสลาก็ว่าจะไปวันเผือมันใส่เราแล้วว่าไป
เลขขัน
ไปบ้านนี่พี่มัน
ขันน้ำมนต์ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
แล้วก็เลขมีที่มา
เอ้ามีมาแล้วมาหาเฮง
หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
เออเอา
เดี๋ยวแต่สิหมุน
เอาเอาวิ่งเจ็ด
โอ้ถ้าใครอยากวิ่งวิ่งเจ็ด
เออแต่ว่าจิแจ็คลังบนให้
โอ้ อ่า โอ้แต่
ไปถามฤาษีมันก็ค่อยมาไหม
โอ้เอาผู้ฤาษีเพิ่นให้ร่างหนึ่งมาหันเพิ่น
แล้ว ล่างหนึ่งเราบอกกัน บนหาล่างหนึ่ง
อ่า
วิ่ง มันเลขมันเปลี่ยนมือแล้วออก
อ่าเพิ่นก็
มันจับจุดว่าได้หรอก
เอออันนั้นปู่ก็เว้าแต่อยู่
เอาเพิ่นก็ว่าอยู่คัน
ปู่ก็ว่าอยู่
อันนี้คือกันเนี่ย
มื้อนี้ก็งวดนี้ก็คือกัน
ว่ามันก็เปลี่ยนอีกเนาะปู่
เปลี่ยนตัวออกวันที่สิบเจ็ดนะ
วันนี้ก็เปลี่ยนอีก
อ่า ก็เลยว่าบ่มั่นใจปานใดแม่นบ่คัน
ว่าท่านถามเล่าแต่ว่าพ่อกันอยู่ดอกเฮียว่าท่านถาม
บ่ได้ถามอยู่ โอ้เอา
บอกเอาเน้นๆเด้อเรียกไป
ฮะ
บอกเล่าเนี่ย
เออบอกบอกปู่บอกเพิ่นว่าเอาเน้นๆเด้อติ
เอามันเก่งก็ต้องค่อยว่านั่นดอก
จังว่าติ โอ้ อืม เอาพี่น้องเอาไป พิจารณาเบิ่งซะก่อน
ขันน้ำมนต์ก่อนพี่น้อง
เด้อ เห็นมันมันที่
อ่า
เข้ากันกับมันฤาษีว่านา
แต่ว่าตัวเดียวปู่ว่าให้เจ็ดก่อนไปก่อนติ
อ่ามัน
เอาเจ็บไปก่อน
อ่า
อ่าตัวเดียวเจ็ด
มันจะเข้ากันไหมถ้าเข้าหรือว่าตรงกันก็จะได้เน้นจักหน่อยพี่น้อง อ่า
โอ้เพิ่นให้ล่างความที่บางนึงอะเนาะ
อ่างวดนั้นคือห้าเลยพี่น้อง
ปู่เอามาเนาะ ค่ะ
ให้สองหาให้เก้าสองหาแตกทั้งหมดทั้งล่าง
ก็ยังเป็นน้ำสิบกว่าหลอดตัว
เออแม่นอยู่โอ้
ฮะ อ่า
เราคุ้มซื้อสิบไป
อ่าว่าหัน
ซื้อสิบกว่าหลอดแล้ว
โอ้อ่ะ
แต่ตู้ตู้สบายพระรวยเราไปนำสิบหา
น่ะ เออ เออ
ว่าว่างตายหรือเปล่าเรียกออกสิบหก
เออ สุยสุยปิดไปนั่งที
โอ้ปวดน้ำเลขสิบหาหรอก
เออ
ออกสิบหก
เออ
เออเพราะว่ามื้อนั้นให้หนึ่งเนาะหนึ่งกับหาพอดี
แต่ว่าฤาษีเพิ่นยังบ่ทันได้มาแม่นบ่ปู่
สิได้เห็นบ่ท่านไหนมันเตียวจ่ากันนะ
ถ้าจอบบ่ค่ะปู่
โอ
มันก่อนควันไป้ก่อนนะ
อ่า เอา
มันสิ มาคือกันบ่
อ่ามันจะตรงกันบ่ติ
เออ
พอแล้วแต่ว่าบ่ได้ถามกันเรื่อง
ถามอยู่ว่าเลี้ยงเด็กคือเขาบอกอยู่อย่างว่าท่านนั่นก็ได้บอกเน้นๆอีกเรื่องไป
แนวทาง
โอ
นั่นดอ้ก
เออเอาคักๆก่อนจังว่าติสิคุ้มซื้อตัวใดอีกติ ซื้อในเด้อซื้อในเด้อติ โอ้ดังขนาดเลยพี่น้องงวดนั้นเนาะ
อืม
ได้ทั้งบนทั้งล่างหาใส่พ่อบ่ล่ะ
โอ้ยงวดนั้น
งวดได้ครับ
เพิ่นบ่ได้ซื้อที่งวดบักกัน
อ่ะ
เข้าหาบักกันหาสอง
อ่าเก้าหาสอง
อืม ปู่ก็เว้าอยู่มื้อนั้น
บ่ซื้อมันบ่แม่นอันนั้นดอกมันก็ขึ้นจากซื้ออยู่ดอกงวดนั้น
ได้มา
อ่า
ดัดสันดานเจ้าของมานี่มันจากซื้อหลายนั่น
เออเออ เออมีภารกิจไปเด้เด้
นั่นละบัดสิบ่ได้เงินแต่แม่นข่อยท่านอยู่ที่มือเลขสิออกนั่น
ค่ะ
อ่ะข้าสิซื้อติ
ในบ้านมันมีเห็นบ่ล่ะ
อืม
กูบ่ซื้อเนี่ยขี่รถหนีไปทางพุ่น
ไปทางพุ่น
หมดเวลา
<laughs> อ้าว
ขายก็เจ้าก็ต้องไปมา
กลับขึ้นมาครับปู่
โอ
นั่นละบัดสิ้บ่ได้เงิน
อืม
ถ้าเศร้าฮิตฮิตอยากไปซื้อเลข
เออใจจดใจจ่ออยู่ที่ปัว
ถ้า
โอ้
ฝืนเจ้าของอย่างนี้ต่อ
อ้าว
บัดสิบ่รวยเลย
เอาพี่น้องเลขขันน้ำมนต์
พวกเราไม่ไปถามกันมันสิเข้ากันบ่
อ่า
อืม
โอ้เอาขันน้ำมนต์เนาะ เพิ่นว่าตะกี้ก็ว่ามันคักอยู่ที่เพิ่นว่า
อืมโอ้ยผู้หนึ่งพุ่นแล้ว
ถ้า คันมันเฮ็ด
ท่านได้เฮ็ดแล้ว
อืม
นี่งวดโอ้ย
ตัวเดียว
ฮะ
ตัวเดียวเจ็ด
ส่วงมันออกมาแล้ว สิบเก้า
อ่ะ
การน้ำมันต์นี่ล่ะ
ครับ
ปู่เฮ็ดเองนี่บ่
โอ้ยบักเก้ามันกลายเป็นบักหัวกันตัว
โอ้กลับหัวติ
อืม
ผู้อันเจ้าวาดได้บ้านนั่น
อืม
ก็บอกกันอยู่ดิ
อืม
เราก็ไปซื้อหนึ่งเก้า
ค่ะ
ซื้อหนึ่งหก
อืม
อืม
โอ้ได้หลายอยู่ดิเรา
โอ
โอ้
ข่อยบ่อันนี้บ่แม่นหน้ามันเจ็ดหน้ามันเป็นเลขหนึ่งนะเจ็ดเก้าแล้วดิ
เออ
โอ้
<laughs> เอางวดนี้นะพี่น้องศูนย์คือศูนย์เด้สามคือสามเด้
ศูนย์ศูนย์คือแม่น
อ่าเลขขันน้ำมนต์เนาะแต่ว่าเลขส่วนตัวของปูนี่ก็บ่รู้ว่ามาแต่ไส
จึงได้อืม อืม
อ่า
เอาไปจั่งซี้ละ
ติดเจ็ดไว้อ่าสิหนึ่งเจ็ดหรือว่าสิเจ็ดสามก็ได้ นี่สิสามหนึ่งก็บ่แน่
เอาเจ็ดเป็นตัวตั้งมึง
โอ
นั่นล่ะ
้
เจ็ดเป็นตัวตั้งที่ปู
เจ็ด โอ้ยึดเจ็ดไว้
สิมาบางวัน
อืมเอา
ยึดเจ็ดไว้
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ค่ะ
เป็นจังได๋จังมาตาม
นะ
เนาะสำหรับโค้งสุดท้าย
เดี๋ยวจะไปหาอันที่สี่ดอก
อ่า
โอ้ค่ะปู่สาธุสาธุ
มันจะเข้ากันบ่นะ
อ่าแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวค่อยรออีกคุณสุดท้ายบ่หลายดอกแนวทางเพิ่นเจ็บเมืองดอก
อ่า อื ม อืม
เออ
อ่าแคปหน้าจอครับผมเนาะ
มื้อนั้นเอามาเอาทั้งแตกทั้งบนแตกทั้งล่างอีก
อ่าโศกโศกมันมันลำลำเรื่อยๆครับผม
เนาะค่ะปู่ ปู่บ่ให้หลายหางเพิ่นว่า
อืม